ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระเศรษฐีนวโกฏิ อาจารย์เทพสาริกบุตร รุ่นแรก ปีพุทธศักราช 2522 การสร้างพระเศรษฐีนวโกฏิเป็นคติโบราณของพระเถราจารย์ทางสายมอญ เน้นด้านโชคลาภเป็นสำคัญ ในอดีตนิยมใช้ไม้มงคลเป็นวัสดุในการแกะเป็นองค์เศรษฐีนวโกฏิแล้ว บรรจุของมงคลต่างๆใต้ฐาน คาถาบูชาที่แพร่หลายในปัจจุบัน เป็นของอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจันโท อดีตเจ้าวาดวัดบรมนิวาส พระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งเคยได้รับการถ่ายทอดตำราการสร้างเศรษฐีนวโกฏิมาเช่นกัน ในปีพุทธศักราช 2522 อาจารย์เทพสาริกบุตรได้จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาจำนวนหนึ่ง โดยจัดพิธีพุทธาภิเษกขึ้นที่วัดตะเคียน บางรัก โดยได้นิมนต์หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีมาเป็นประธาน นิมนต์หลวงปู่ทูบวัดแค หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ มาร่วมปลุกเสก ในอดีตนิยมใช้ไม้มงคลเป็นวัสดุในการแกะเป็นองค์เศรษฐีนวโกฏิและบรรจุของมงคลต่างๆใส่ฐาน พระกิ่งเศรษฐีนวโกฏิเป็นวัตถุมงคลที่อาจารย์เทพสาริกบุตรจัดสร้างขึ้นในวาระนั้น เนื้อนวโลหะจัดสร้างปีพุทธศักราช 2522 จำนวนการจัดสร้างน้อยมากประมาณ 200 องค์ โดยจัดพิธีพุทธาภิเษกขึ้นที่วัดตะเคียง โดยนิมนต์หลวงปู่โต๊ะมาเป็นประธาน หลวงพ่อทองอยู่และหลวงปู่ทูปมาร่วมปลุกเสก ผิวพายเงิน ถือว่าเป็นพระกิ่งสายพระสุทัศน์อีกองค์หนึ่ง อาจารย์เทพสาริกบุตร ปรมาจารย์ด้านพระกิ่งและโหราศาสตร์ที่สำคัญท่านหนึ่งของเมืองไทย ท่านได้เรียนวิชาสุดยอดพระคณาจารย์ชื่อดังมากมาย อาทิ ศึกษาจากหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ตั้งแต่ครั้งเป็นสามเณร เรียนวิชาการสร้างพระกิ่งจากท่านเจ้าคุณศรีสน แลกวิชากับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน เป็นสหธรรมิกที่หลวงปู่โต๊ะมักจะ มาทำผงที่บ้านท่านเสมอ โดยอาจารย์เทพท่านแตกฉานในวิชาต่างๆ จนกล่าวกันว่าไม่มีคาถาอาคมใดที่ไม่ผ่านสายตาท่านมาก่อน พระเศรษฐีนวโกฏิหรือพระก้าวหน้าเป็นรูปเคารพแทนมหาเศรษฐีทั้ง9ในสมัยพุทธกาลที่ได้บูชาจะมีอำนาจบารมีเจริญในโภคทรัพย์ การงาน ประสบแต่โชคลาภบ้านเรือนร่มเย็นเป็นสุข พระเศรษฐีนวโกฏิเป็นรูปเคารพแทนมหาเศรษฐีทั้ง9ในสมัยพุทธกาล ท่านเหล่านี้เป็นผู้สร้างคุณประโยชน์อเนกอนันต์ให้แก่พระพุทธศาสนา มีความมั่นคงในโภคทรัพย์อยู่ในระดับเดียวกับพระมหากษัตริย์ ทั้งยังเป็นสัมมาทิฏฐิและยังเป็นพุทธอุปถาก องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์ทรงยกย่องว่าท่านเหล่านี้ เป็นผู้เลิศในการทำงาน และเป็นยอดของมหาเศรษฐีทั้งปวง และในคาถาบทนี้มีพระเวสสันดรด้วย จึงรวมเป็น10ผู้รู้ได้ถือเอาคตินี้มาสร้างเป็นพระนวโกฏิ ให้มีพระพักตร์ทั้งหมด9พระพักตร์แทนใบหน้าของนวเศรษฐีทั้ง9ในสมัยพุทธกาล เชื่อว่ามีคุณทางโชคลาภ อำนวยลาภสักการะ และความร่มเย็นเป็นสุขแก่ผู้ที่เลื่อมใสบูชา
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่